ทีนี้มาดูกันว่าการเรียนออนไลน์ในทุกวันนี้สอดรับกับสถานการณ์ในปัจจุบันหรือเปล่านะคะไปฟังมุมมองจากตัวแทนนักเรียนจากกลุ่มที่เรียกตัวเองว่ากลุ่มนักเรียนดีกลุ่มนี้เคยให้การสนับสนุนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการกับอีกกลุ่มหนึ่งที่เรียกตัวเองว่ากลุ่มนักเรียนเลวก็จะเห็นออกมาเคลื่อนไหวทางด้านการเมืองและเคยยื่นข้อเรียกร้องไปยังรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการให้ปรับมาตรการเรื่องการเรียนออนไลน์มาแล้วนะคะไปฟังเสียงกันค่ะ
เงิน สองพัน ในเดือนเดียวเนี่ยมันก็แน่นอนอยู่แล้วนะครับว่ามันค่อนข้างที่จะไม่เพียงพอต่อหลายๆครอบครัวนะครับถ้าเป็นไปได้เนี่ยผมก็อยากจะให้ สร้างสิ่งนี้นะครับในการแจกเงินให้นักเรียนเนี่ยหรือว่าการสร้าง ยู บี ไอ นะครับให้นักเรียนทุกคนเนี่ยได้รับเงินในทุกๆเดือนนะครับแล้วก็รับเงินไปเรื่อยๆจนกว่าวิกฤตโควิดเนี่ยจะสามารถผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะครับแล้วก็รัฐบาลเนี่ยก็ควรที่จะสนับสนุนในพวกสมาร์ทโฟนหรือว่า iPad หรือว่าแท็บเล็ตหรือว่าจะเป็นพวกซิมการ์ดอินเทอร์เน็ตต่างๆนะครับแล้วก็อาจจะร่วมมือกับทางภาคเอกชนอะไรอย่างนี้ก็ได้ครับในการแบบให้เด็กเนี่ยสามารถเข้า Google Meet เข้า Zoom หรือว่าเข้า video conference เนี่ยด้วยการไม่ต้องจ่ายค่าอินเทอร์เน็ตครับก็คือสามารถเข้าเข้าไปใช้แพลตฟอร์มนั้นๆได้เลยโดยที่ไม่ต้องเสียค่าอินเทอร์เน็ตซึ่งจุดนี้แหละครับผมคิดว่าหากรัฐบาลเนี่ยสามารถทำ ยู บี ไอ แล้วก็สามารถแก้ปัญหาในจุดๆนี้ได้แล้วเนี่ยจะสามารถผ่านพ้นวิกฤตครั้งนี้ไปได้ด้วยดีครับ
เราอวดอ้างว่าประเทศไทยเป็นประเทศที่เรียนฟรีรัฐธรรมนูญบัญญัติว่านักเรียนมีสิทธิ์เรียนฟรีสิบสองปี กระทรวงศึกษาธิการบอกว่าเราไม่ได้เก็บค่าเทอมนะทุกคนได้เรียนฟรีแต่กลายเป็นว่ามันมีใครได้เรียนฟรีจริงๆหรือเปล่า นอกจากขายฝันกันไปวันๆว่าเราไม่ไม่ได้เก็บค่าเทอมสุดท้ายมันไม่มีใครเรียนฟรีจริง ในช่วงในในช่วงสภาวะปกติไม่เรียนฟรีก็มีเด็กหลุดออกจากระบบการศึกษาประมาณหนึ่ง แต่ว่าพอมันย้ายมาเป็นสภาวะระบาดของโรคเศรษฐกิจตกต่ำต้องไปเรียนออนไลน์ต้องเสียตังค์กับอุปกรณ์มากขึ้น มันไม่เรียนฟรีอยู่แล้วมันยิ่งทำให้มีภาระค่าใช้จ่ายมากขึ้นเนี่ยมันก็ทำให้ทุกอย่างมันกำลังพังทลายลงไป เป็นวันๆแบบมันเป็นระเบิดอาหารที่ที่มันวันหนึ่งมันจะต้องพังลงอ่ะเพราะว่า แน่นอนเศรษฐกิจมันตกต่ำลงเรื่อยๆสถานการณ์มันแย่ลงเรื่อยๆแล้วถ้าทุกคนยังต้องฝืนทำอะไรแบบนี้อยู่ต่อไป ยังไงก็ตามมันก็ไม่มีทางไปรอด
การเรียนในช่วงของโควิด สิบเก้า นะคะ ต้องมีการปรับเปลี่ยนหลายอย่างนะคะ คุณผู้ชมก็คงจะได้ยินแนวทางของทางกระทรวงศึกษาธิการนะคะ